ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังอีกรอบนะครับ เขาไร่อีกแล้วครับวันนี้ มาดูผลของการ ฉีดยาคุมหญ้าครับพี่น้อง ซึ่งเฮาฉีดไปได้สิบห้าวันหลังเฮาปักท่อนพันธุ์นะครับสิบห้าวัน มาเบิ่งผลประกอบการมันครับว่า มันได้ผลอีหลีบ่ไหมครับ ใส่ที่ปกคลุมนะครับ อ่ามาเบิ่งหญ้าพี่น้อง อ่า แถบบ่มีแถบบ่มีเบี้ยเลยนะครับ อันนี้สิมันถือของยาคุ้มนิดนึงนะครับ ฝนครับ ซึ่งได้ผลเกินคาดนะครับเฮาฉีดยาคุ้มครับ เฮาลดต้นทุนโดยที่บ่เฮาบ่ได้ใช้คนเสียหญ้าไหมครับ